ชัชชาติพร้อมรับมือฝีดาษลิง สั่งการให้โรงพยาบาลศูนย์บริการสาธารณสุขโรงแรมเฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยง วันที่ 25 กรกฎาคม 2565 ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครดินแดง นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้ออกมากล่าวหลังจากการประชุมติดตามความคืบหน้า แผนการรับมือโรคฝีดาษลิงในพื้นที่กรุงเทพว่า องค์การอนามัยโลกประกาศให้การระบาดของฝีดาษลิง เป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระดับโลก ปัจจุบันมีผู้ป่วยประมาณ 17,000 คนทั่วโลก และเสียชีวิตแล้ว 5 ราย ส่วนสำหรับประเทศไทยยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากกว่านี้ ซึ่งมาตรการหลักของกรุงเทพมหานคร คือการให้ความรู้ด้านสาธารณสุขแก่หน่วยงานในสังกัดทำหนังสือแจ้งไปยังศูนย์บริการสาธารณสุข โรงพยาบาลและคลินิก ให้ตรวจสอบผู้มีความเสี่ยง อีกทั้งยังจะประสานงานไปยังสมาคมโรงแรมไทย เพื่อให้ช่วยสังเกตอาการของนักท่องเที่ยวที่อาจจะเข้าข่ายของอาการโรคฝีดาษลิง เช่นมีไข้สูง มีผื่นตามตัว รวมทั้งร้านขายยาและภาคประชาสังคม ให้สังเกตอาการของคนในพื้นที่ด้วย ส่วนการติดตามไทม์ไลน์ของผู้ป่วยชาวไนจีเรีย ปัจจุบันยังไม่มีรายงานระบุว่ามีการเข้ามาในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครก่อนออกไปกัมพูชา แต่ทั้งนี้กรุงเทพมหานครจะเฝ้าระวังและดำเนินการเชิงรุก รวมทั้งจะมีการลงพื้นที่ชุมชนที่มีความเสี่ยงต่อไปเพื่อทำการป้องกัน